บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง
ลองพิษลองถือคอยมาขึ้น
เว้านำเพราะอายมีแฮง
อู้ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะพี่ไพ่มาเองไหม
อย่าแห้ง หลายเด้อน้ำใจ
พี่ไพ่สุนทรมาเองติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ
จอบแนมเจ้านาน จนย้ายมาเฮ็ดงานไกลๆ อาชีพขายแรงเลี้ยงกาย หัวใจไร้วาสนา สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสุขุสุขคนครับผมนะครับช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official มาแล้วครับพี่น้องครับครับนะครับหลังจากนะครับไล่เมื่อคืนนะครับ ผม ตอนนี้ตื่นแล้วครับ ผมสี่โมงเช้าแล้วนะครับ นอนกับซ้ำนอนแจ้งพี่น้อง นอนตีห้ามื้อนี้นะครับอย่าลืมนะพี่น้องนะครับ บัตรละหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ยังมีโชว์ดีๆอีกมากมายเด้อพี่น้องนะครับ ผมนะครับเอาพายางเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ โอ้ได้หยังกินเนาะทางนี้
นี่คือ
ก็ถามว่าก็ถามว่ากินข้าวไปนึกว่าสิซื้อกันเอาไก่ง่วงมาสู่กิน
สวัสดีครับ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 
เออ ครับเอาไม่ยังนอกมานี่เนาะ
เอาไปปะ
คือรู้รู้ว่าปันง่วงขาดเลย
อืม
โอ้แกกินน้ำกันเนี่ยมันสิแขอยู่นี่ไหม
แกแกเห็นได้บ่มือแกนี่
โอ้ยข่อยนึกว่าสิเอาอันอบไก่ง่วงมาฝากได้ยินว่าวันคริสต์มาสพี่อบไก่ง่วงเหรอวะ
คริสต์มาสมื้อใดเศร้าหาพุ่น
จังละเอาเตี๋ย
คริสต์มาสมื้อใดซะ
จักหมูกัน
อืม
บ่แม่นฝรั่งเนาะ
บ่แม่นวันคิดมากเด้
ลาว ลาวดากแดงเนี่ย
วันคิดมาก
ได้ยินว่าอัน
จะหมักเหงื่อ
คิดมากซุมื้อ
ได้ยินว่าอันนั้นได้ยินว่าอัน
ฟ้าเหลืองล่ามาขึ้นไหม
บ่ได้ซื้อน้ำอย่ามาเว้า
เก้าห้าแล้วเนาะมื้อคืน
อย่าเว้าถือ
ทะเบียนรถผมแหม
บ่
แปดเจ็ดแปด
อย่าเว้าถือแค่ผู้เดียวนี่แม่
แปดแปดเจ็ดแปดห้า
อ้าว ให้เว้าแน่อันร้อยเอ้ย
อย่ามาเว้า ถือผู้เดียว
ยามมันอันยามมันออก
เศร้าเศร้าเศร้าไปดิ
ยามมันออกคือบ่ถูก
โทรมาหาเฮาว่าอั่นเดี๋ยวไอ้เสียอ่อนผมไปใส่รถเด้อบุญแล้ว
เออ
เอาจนถึงถึงมาขึ้น
เออบ่ถือเลย
นั่งรุ่นอยู่นี่ผู้เดียวนะ
เออ
ใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วคนมา
บาทนี้
นั่งรุ่นอยู่ผู้เดียว
บาทนี้ถือเลข ได้หอดพ่มใหม่
อืม
พ่มรถใหม่อีกบัดนี้โทรมาหาเฮากินข้าวไปว่าดีใจเบิดเลยว่าสิซื้อแนวมาสู่กินหาแดกดากมากินสมหมูน้ำกูคือเก่าไปเฮ็ดเจียวกันซะ
เขาด่าได้เขาด่าได้
นี่แน่ศูนย์ได้บาท
บ่สิเมื่อบ้านก็บ่ได้เมื่อดอก
บ่ต้องมาหัวเวลา
บ่ได้เมื่อแล้วพี่น้องซ้อมร่ำแล้วบัดนี้ห้าแดกดากสุสานนัดเขาเอาสูบปลาหมู
เออ
วัดจันทร์นี่
เป็นระบบพ่อร้ายเนาะ
สรุปแล้วคือบ่ได้กลับซ้ำคือสิกลับจักมื้ออยู่
หาฟังประชุมมือแรงถ้ากลับมือเดียวบ่กลับเสียเวลา มันไกลมันแม่นอยู่บ้านไผเนาะ
เอ้า เราก็สิได้ซ้อมมันสว่างอยู่หว่าง
บ้านบ้านบ้านนี่แหละเนี่ย
สิบ่ได้ซ้อมอยู่หว่าง 15นี่บ่
ผมเตรียมพุ่น
โอ้ไกลเลยอะ
ฮะ
สิบ่ได้ห้องอยู่หว่าง15 16แม่นบ่
อืม ระบบไปเวลาแน่นอน
คือแล้วนี่ก็คือจัดเล่นบ่
แต่หมอลำใหม่ทุกคน
เวลาทำอย่างหอดบ่พอ
บ่พอ
ฉันเจออีก
เพลงเตยอยู่มีแต่หมอลำใหม่เด้อเรื่องเรื่องเก่ากับ
ไอ้ ตลกเก่าอยู่
บัดนี้เล่นเรื่องเก่า
โมโหคือกัน
เวลาบ้านอย่างพอ
ขนาดเล่นเรื่องเก่าก็สิท่านบ่
อืม
อย่าคิดว่าสิเล่นเรื่องใหม่
มาล่ำเขามาล่ำเขาออก
ออกหมดล่ะ
อืม
ยังแม่พาวพี่พรจังซี่เก๋เป็นมานี่สิไปหมดมันจะมาใหม่บัดนี้
อืม
บ่ทันแต่เล่นเรื่องเก่าก็ซ้ำซ้อมใหม่เด้นี่
ข้อยแฮ่งลำบ่ทันได้ <laughs> ลำเพลิน
ฮอจักโจ
เออเดี๋ยว
เอออย่างเดียว
แต่เล่นเรื่องเก่าก็ซ้ำเรื่องใหม่เด้อ
เออแมนอยู่
ผมกัดใช้อำมาตย์กล้า
อืม
ทหารเอกพญาเมือง
อืม
มีเมียแพงสื่อลำเผานอง
อืม
ส่วนลูกสาวของผู้ข้าก็พื้นความงามป่านนั่งฟ้าบุยทอ เดี๋ยวนี้เราแต่สี่เขารักและสี่เขา เป็นสะใภ้พ่อเมือง
เศร้าเนี่ยมาจับประแดกเนี่ยพ่อพญาโอ้พ่อพญาเรืออามาตย์ก็
หมอยเอ้ย
อามาตย์
งานที่ข้าสร้างไปให้เจ้าเฮ็ดเรียบร้อยว่าไปขอนแก่นน่ะ
อ่างานที่อ่าอามาตย์
ไปขอนแก่นน่ะ
งานที่อามาตย์สั่งตอนนี้คือว่า พาที่อามาตย์เปิดรถออกก็สิไปใส่เลยครับ
สแต็กเขาก่อนจะไปเฮ็ด
หมู
เดี๋ยวเอามาสแต็กเขาก่อน ดี
อามาตย์อามาตย์ก็เป็นคนจังสี่อามาตย์เนี่ยทั้งใส่แล้วยังมากินข้าวน้ำเฮาอีกต่างหาก
ดีดีมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องไปเฮ็ดซอยกัน
เดี๋ยวเห็นแล้วอำมาตย์สิเลี้ยง
โอ
โอ้
้
เลี้ยงงัวอยู่ข้างน้อง
อำอำมาตย์เอามามามาแล้ว
โอ
โอ้
้
หลายหอซะเหลือเกิน
เอ อมีปลากระป๋องบอมามา
ขอจากล่าง
ผู้ใดเอาอย่างไรก็เกี่ยวแท้
โอ้โหผู้เดียวนั่นล่ะ
ต้องกินต้องกินข้าวทั้งซ้อมลำพี่น้อง
อัน อ้าว
แม่นแม่น
ทั้งถ่าย YouTube
อัน
อืม
มหาดเล็กเอกว่า อาบน้ำก่อนขาขาเฮ็ดซอยการใช้ได้ยินว่าการใช้สิซื้อไก่ง่วงมาว่าซั่นว่า
คนใหม่หลายแม่ติ๋มสู
อืม
พออาทิตย์แล้วหรือเป็นยังวะ
เอาพอปัญญาด้วย
โอ้พอพระเอก
คอยว่า
พระองค์
ว่า
พระองค์มาได้ดิตีนตำพระองค์ซะเนาะ
ว่าใจ เราต้องได้บอกยังอยู่อะ
เอาขอสอบบทผู้เดียวก่อนเนาะ
อืม
ผลสุดท้ายพระองค์หนึ่งถือเขาอันถือเขาอันรอเอาเมือง
เอาแม่แม่มากินข้าวแม่ แม่แม่
ทำหน้าที่ก่อน
พระองค์เอ้ยเขาจะล่ำเรื่องไหนพระองค์หรือจะล่ำเรื่องบักสังร่องกันเอื้อนป่าบ้านไหนบ่
เบิ่ง
บักตัดจมูกจับจับจับ
เอ้ยอยู่ควัน
แล้วแต่ผู้บริหารเพิ่นจะว่ามา
คอยทาเตอร์อย่างเดียว
เอา เอากระถาฟังเลย
บอกว่าถ้าลำสองอันนี้อาจารย์ดนตรีเขามาลำ
ต้องเอาก่อนล่ำน้ำพอแล้วเนี่ย
งบนี่หอดประกอบแล้วนี่เด้อ
เขาแต่งให้บ่ต้องห่วงร่ำได้บ่เท่านั้นล่ะแต่ทำมาอยู่สามปีทั้งร่ำให้เป็นอยู่
การใจหมอลำ
บ่ยาก
การใจระเบิดเงินล้านวันนี้ไม่ทันไม่ได้ระเบิดจะกวนอยู่นี่
อืมแต่เงิน
บรกล้าบรกล้ากล้าใส่ว่าระเบิดเงินล้านไปนะ
มีเงิน มีเงินเป็นล้านแล้ว
โอ้ย
ติดหนี้เข้าไหม
มาการใจระเบิดเงินล้านมันนะวะ
อืม
กวนระเบิดบ่ได้ไหนกวนอยู่
ร้อยวันแมนโทรลำเพินเงินล้านว่าท่านจะก่อนเงิน
บ่บ่บ่ข่อยบ่เป็นไรระเบิดเนี่ย
ลำเพินของแท้
อืม
มีหลายล้านนะ
นะ
อืม
นะ
เสียวนั่นอีพ่อนี่ล่ะ
หลายล้านแล้วจะเป็น
บัดแย่
อืม
แล้วมือเมื่อเมื่ออื่นสิดอกว่า
สิเมื่อจังไหนเขาบอกให้เมื่อซ้อมมืออื่นเลยสิเมื่อยังขาของอีกติโอ้
เมื่อเตรียมการเตรียมงาน
สิมาเตรียมหยังเตรียมกับเตรียมมาเบิดแล้ว
เออ ทั้งหมดท่าน
อดเอาแน่อดเอาแน่พออาทิตย์เฮามันเฒ่าแล้ว
โอ้ยบ่ได้เรื่องมันเนี่ย
เหมาะมันคือจานร้อยได้
อืม
เสามาไปขอนแก่นเสามาไปขอนแก่น
แม่นครับนั่นคือร้อยวันแม่นชั่ว
เขามีหมองไปเนาะเขามีหมองเขามีหมองไป
นะ เจ้าพวกไปน้องเขาพันหาหนึ่ง
บ่เดี๋ยว
ไปสูบลม
บ่ไปซุ่มสี่ซุ่มห้าปานนั้นคนมีใครเนี่ยจังว่า
เออ นี่บอกลูกหัวหมดพี่น้อง เอ้าต่อกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขคนสวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะเฝ้า เดี๋ยวจะเฝ้าจะไปขอนแก่นอยู่
อันนี้ของบ่ได้
ของสร้างของสร้าง
โอ้โหนี่
เสียสร้างตัวน่ะมันใส่มาขึ้นน่ะน่ะ
ว่ามันหมวกมัน
คือเดี๋ยวสั่งเฮ็ดคือคือ
เสียสร้างเปสายเปได้น่ะน่ะ
เปเลยเปเราสร้างว่าไม่เราจำจำประเดี๋ยวนี้
อัน
เอาไปได้อันเครื่องในไก่เสียบอยู่บอกสักนิด
อันที่ว่าหันเขาเปิดวงปุ๊บนี่งานสิเข้ามาแบบนี้คิดคิดว่าดิ
เอาเขาอยู่แล้วล่ะสมมติเอาไป
มันบ่แม่นงานเขา มันมีงานอยู่แล้ว
เอาเปิดยี่ห้ายี่หกยี่
งานมีแล้วบ่
อืม
อืมมันมีงานเจ้าภาพตั้งแต่ท่านว่าไปเออ
เจ็ดยี่แปดยี่เก้าเงี้ยเลย
โอ้โอ้
ตั้งแต่อัน ตั้งแต่อันฟิกฟิกกายฟิกก่อนแล้ว
ที่เขาเจ้าเลื่อนมาที่เขาเจ้าเลื่อนมาบ่
สำคัญนะครับคือเปิดเปิดไหน
มันจะไปได้บ่ปัญหา
ปัญหามันสิเล่นได้ยาวบ่เท่านั้นล่ะพ่อ
ไปละมันบ่ว่าตัวนั้นไหน
นี่แหล้วปัญหาไง
คือเปิดแล้วคือสิได้เล่นแนวยาวบ่
นี่แหละปัญหาใหญ่
มันสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะอ่า
ซุ่มบางมวนแต่บางมวนได้บัดเอามาเอามาซุ่มซุ่มมาได้บัดอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อได้บัด
แม่น
มันจะเป็นรักกันกันระวัง อ่ากำนันสมุทรบาท
ผมก็สิบ่ได้กลับแล้วก็สิมาเรียนลำในพ่อนี่แหล้วบัดนี้
ไม่เวลามันกินเขามา
ก็สิมาหัดลำในพ่อแล้ว
เอาเมื่อบ้านก่อน
มาแล้วเนี่ยโอ้ตายตายกูแล้ว
พอเมื่อบ้าน บ่เกินมื้อสองมื้อ
เดี๋ยวก็ถอดเสื้อไปได้เลยก็ดีลูกเราอ้วนก็ดีอืม
เมื่อบ้านลำน้ำบ่
ปล่อยดีเดนใช่ไหมเพิ่งอันเพิ่งไปล่ำเพิ่งจะไปล่ำคอเขาล่ำแล้วมือนี้เห็นว่ามืออื่นมือมือย่ำมือแรงอะเขามาจ้างข้ามมืออื่นไปล่ำหนีให้เด้อ
เอานะ นั่นอยู่
อืม
มือไปล่ำหนีให้เด้อไหม
เอาตังค์มากินผู้เดียวบ่
เอางาน
บ่มัน
เอ้า
รู้มือไหม
มันก็สิเป็นแนวนั้น
มันยานมันบ่เบิดจักตักไหม
ก็สิเอาพักมันก็บ่กินข้างใน
อืม
ติเอามาซะนะ
มันเป็นแนวนี้
ก็จะเข้าไปล่ำคอเขาปะนี่มืออื่นไปล่ำหนีให้เด้อมืออื่นไปล่ำ
มาเด้อครับพี่น้องครับ
โว้ย
หนีให้เด้อ
กะสิทรมานปานนั้นก็กินซะก่อนจังทายก็ได้เด้อพ่อเอ้ยปีนมาปันขี้กระปอมเว้ยกล้วยมานั่งพี่ขามาพี่ไป
นี่ละเขาจะเอิ้นยูทูบเบอร์
โอ้ยเนาะ
เพิ่นเพิ่นทั้งล่ำเพิ่นทั้งรับงามไหม
ข้อยก็เฮ็ดมาหลายปีข้อยคือบ่เคยเป็น
มันได้กันใช้ยังกินทั้งล่ำเนาะ
เจ้
เรื่องไทยไหม
เดี๋ยวนี้ที่แรกว่าไปสามหมื่นเก็บ
ขามขามมาฟังพี่ซะลูกพี่
อืมเอาเถอะ
เดี๋ยวนี้เขาได้ลงมาอยู่
แม่น
เล่นไปเรื่อยไหม
ยังลองอยู่แม่
เล่นไปเรื่อยไหม
คิดว่า มันสิเป็นจั่งนี้
ข้าวเหนียวฮ้อน
อืม
สมหมู
ว่าช่วงนี้มันสิมีความสามารถ
แต่ก็ใจไม่หน่อยครับ
เอากินให้ไกล
ใจร้อยกับอันมันสิมีความสามารถตัวมันสิใส่เป็นบ่
ได้ยังครับไป
อัดผักโอ้ออมออม
ใส่บ่ยังไงห่วย
โอ้ยพญาอาทิตย์ว่าดิดีดนิ้วบาดเดียวตอนนั้นแล้วป่ะ
สิกินหยังใส่แล้วเท่านั้นล่ะ
พออาทิตย์ถามพออาทิตย์หลด
มาม่าคือปลากระป๋อง
โอ้ผมชอบมือใส่
ไอ้เลือกได้ตั้มดันเดี๋ยวครับ
เห็นป่ะผมผมทำประเมินเนี่ยผมก็เลยว่าโอ้ยพออาทิตย์สนอกผมทำตามซื้อดอกผมจะเข้าไปปูมันจะได้คลิปมาบอกเป๊ะเลยสนอก
พ่อมีอย่างพ่มพ่มผืนไงน่ะบ่
อืม
บ่แมน
ปูหลังเบาะนี่แหม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยว
โอ้ยผมกันเปื้อน
กันเปื้อนเวลา
ผมเสริมนะแม่ผมเสริมขึ้นมาปูเต็มรถนะแม่
อ๋อ
อืมใส่หมองห้องนั่งใส่เออ
มันต้องเอาบ่ออก มันต้องเอาบ่ออก
บ่เอาออกบ่เอาออกซักบ่ได้
บ่ออกเด้อ
แห้งปูแห้งเปื้อน
เจ้าบ่ออก
โอ้ยผมมันนี่ซื้อนี่นะ
เจ้าบ่ออกอืม
แล้วสิได้ไปปุยเล่าอยู่
เวลาเราออกมาซักใหม่มัน
แม่นผมปุ่มบ่ มันติดปุ่มแต๊บแต๊บบ่หรือแม่นตีนตุ๊กแกซะนี่
บ่แล้วเอาน้ำติดเอา
อืม
ไม่เป็นตีนตุ๊กแก
แม่นบ่ตีนขี้เกียจบ่ได้บ่มันจังหน่อย
ผมนี่รถผมอยู่ในรถผมกัน
เอ้ยน่ะ
ในรถผมกับปูนี่ได้ล่ะ
เออแม่งก็เจ้าอีหลีอะไร แซ่เขาแบบนี้
อืม
ไอ้เรื่องนี้กินไม่ซื้อ
รถจะได้คลิปนะ
เมื่อก่อนเฮ็ดบ่เป็นอีหลีเด้เฮ็ดบ่เป็นอีหลี
ผมห้องกินนี่ไหม
อ่า
เอาเอาไว้ใส่แล้วก็แล้วไหม
บ่แม่นมัน
มันจำน้ำอะ
โอ้เดี๋ยวจังเบิ่งเอา
เออจังเบิ่งจังเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งให้ดอกบ่ยาก
เอาจังเบิ่งเอากินข้าวกัน
มันบ่ยากคือเฮ็ดเรือนดอกนะ
อืมเอา
ตั้งใจยังมีเอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่วันนั้น
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
บ่จะฟ้าวห่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมสำนี้ละอ๋อพอแล้วพอแล้วผมจะกินข้าวไม่กินข้าว
อย่าฟ้าว ไปได้ป่าไหม
นะครับ มากินข้าวกันพี่น้องครับนะครับ
ไปสิมาได้ไกลก็รอ
พอกันคลิปไหมเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตัวมือแรกนี่บัตรละร้อยครับพี่น้อง
แน่แน่ อืม
บัตรละร้อยฝากซื้อเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับโชว์อีกมากมายยังรอพี่น้องอยู่นะครับมวลซืนแน่นอนครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ต้นวิมลชัยละเพิ่น Official กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ มานมานอน
สวัสดีครับ
มานอมานอ
มีคน.